สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านคุยกันก่อนเตะนะ วันนี้เรามาอยู่กับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันดีกว่า ต้องบอกว่ามีอยู่สองทีมที่เราน่าสนใจ เรียกว่าสองทีมนี้น่าสนใจเพราะเดี๋ยวเขาจะมาเจอกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครเป็นอย่างไรและอะไรยังไงกันบ้างนะ มาเริ่มต้นที่คู่แรกเลยจ้า โปรตู โปรตูอันดับหนึ่งกลุ่ม B ตอนนี้นะจ๊ะ ก็พบกับ อินเตอร์ โอ้โห อินเตอร์อยู่อันดับที่สองของกลุ่ม C เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงนะจ๊ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าสองคนนี้เจอกันไปแล้วนะจ๊ะ แล้วโปรตูก็แพ้ไปแล้ว ตอนนี้อินเตอร์ได้หนึ่งคะแนน เรียกว่ารอบนี้เป็นรอบที่สอง รอบที่สองที่มาเจอกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไง อ่ะ เริ่มต้นกันเลยนะจ๊ะ อันดับที่หนึ่งของกลุ่ม B จากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โปรตูแข่งไปแล้วหกนัดนะจ๊ะ ทั้งหมดเลย ทุกคน ทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าแข่งหกนัดกันหมดแล้วนะ แข่งไปแล้วหกนัด อันดับที่หนึ่งเลย มีแต้มอยู่สองคะแนน ห้านัดหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่งเท่านั้นเอง เรียกว่าสวยงามมากๆเลยนะ ไม่ขี้เหร่เลยนะ แม้รอบที่แล้วอินเตอร์จะสามารถนำหรือเอาคะแนนไปได้ก็ตามที มาพบกับกลุ่ม เอ่อ กลุ่ม C คืออันดับที่สองอินเตอร์ แข่งมาแล้วหกนัดเหมือนกัน มีทั้งหมดสิบคะแนน เรียกว่าสู้ไม่ได้เลย แต่ว่าแล้วล่าสุดอินเตอร์เพิ่งไปแพ้มาด้วย เออ เดี๋ยวรู้ก่อนนะแพ้ใครอินเตอร์ อินเตอร์เพิ่งไปแพ้สเปซีมา เอาแล้ว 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 แม่ ได้ลุ้น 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 ลุ้น ฉันบอกเลยว่าได้ลุ้น ได้ลุ้น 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 อ่ะ ก็ล่าสุดก็เพิ่งไปแพ้สเตซีมานะ อ่า ห้านัดหลังสุดก็คือแพ้หนึ่ง ชนะสาม เสมออีกหนึ่ง คู่นี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง แล้วจะมีโอกาสนะ ความ ความน่าจะเป็นด้วยนะ มีความน่าจะเป็น ต้องบอกว่าสองทีมนี้ ทั้งอินเตอร์ทั้งโปรตู เอ่อ มีความน่าจะเป็นที่เท่ากัน ลุงไม่เคยเจอมาก่อนนะ ตั้งแต่ทำคอนเทนต์นี้มาไม่เคยเจอเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นที่จะชนะเนี่ยเท่ากัน ไม่เคยเจอ นั่นก็คือโปรตูมีโอกาสชนะอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อินเตอร์มีโอกาสชนะอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเช่นเดียวกัน และมีโอกาสต่อเวลาถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว วันนี้จะไม่มีการ เออเขาเรียกอะไรนะ จะไม่มีการเสมอ ไม่มีหน้าเสมอนะ ยังไงก็ต้องต่อเวลาจนหา จนกว่าจะเจอผู้ชนะ ต่อเวลาไปได้ถ้าไม่ไหวก็จะเป็นยิงลูกโทษ แต่มันโชคดีอย่างหนึ่งที่อินเตอร์เนี่ยเก็บไปแล้ว หนึ่งคะแนน เก็บไปแล้วหนึ่งคะแนน เพราะฉะนั้นเขาก็มีโอกาสที่จะ ที่จะไปได้ ที่จะไปได้ ก็คือเรียกว่ามีแต้มต่อ ไม่ได้หมายความว่าเก่งกว่า แต่มีแต้มต่ออยู่ แต้มต่อตรงนี้ช่วยอะไรได้ แต้มต่อตรงนี้ก็คือทำให้ผ่อน ผ่อนแรงในการที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ผ่อนแรงที่จะพักก่อนได้ พักผ่อนได้ คือสุดท้ายถ้าเล่นแล้วแพ้ ก็ยังไปต่อเวลาได้ พูดง่ายๆเลย แบบนี้เลย อืม ก็ลุ้นกันแล้วกันนะว่าคู่นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง อืม โปรตูกับอินเตอร์นะว่าเวลาตีสามก็อย่าลืมตามไปดูกันได้นะ เวลาตีสามนะจ๊ะ อีกคู่หนึ่งนะจ๊ะ แมนซิตี้นะจ๊ะ แมนซิตี้ เดี๋ยวดูให้นะ แมนซิตี้ อันดับที่หนึ่งกลุ่ม G พบกับไลป์ซิก อันดับที่สองของกลุ่ม F คู่นี้เรียกว่า เออเขาเรียกอะไรนะหวยล็อกอีกแล้ว มาบางบางคู่มันก็มีนะหวยล็อกอ่ะก็ก็ว่าเขาไม่ได้นะ เรามาดูกันเลยนะว่าสถิติที่ผ่านมาแต่ละคนจะเป็นยังไง อันดับ ที่หนึ่งของกลุ่ม G แมนซิตี้แข่งมาแล้วหกครั้งมีทั้งหมด สิบสี่ คะแนน โอ้โห ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ในกลุ่มนะ ถือว่าเยอะเลยเพราะอันดับ ในกลุ่มเนี่ยโอ้โห ไม่มีใครตามทันแล้วล่ะถ้ากลุ่ม G เนี่ยแมนซิตี้อยู่อันดับหนึ่งนำยาวเลย ไม่แปลกใจเลยพรีเมียร์ลีกมึงก็เก่งนะ มายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมึงก็เก่งนะ ถือว่าดีนะ คงจะเอาหลายๆอย่างเลยแหละ ห้านัดหลังสุดนะจ๊ะยังไม่เคยแพ้ใครเลยชนะมาสามนัดเสมอสองนัด อ่ะนี่คือแมนซิตี้ก็หวังว่าจะมีความเป็นได้ลุ้น พบกับไลป์ซิกนะจ๊ะ เอ่อกลุ่ม F ไลป์ซิกก็ชนะนะ จะบอกว่าชนะมาเยอะนะอันดับที่สองของกลุ่ม F นะแข่งหกนัดมีทั้งหมดสิบสองคะแนนชนะสี่และแพ้หนึ่งซึ่งต้องบอกว่าล่าสุดเองก็ไปชนะดอร์ทมุนด์ มาชนะแฟรงก์เฟิร์ต มาเออ แล้วก็มีเสมอแมนซิตี้ก่อนหน้านี้ก็คือเสมอแมนซิตี้มาเพราะฉะนั้น อืม ไม่มันพูดพูดพูดได้ไม่เต็มปากนะแต่ว่าก็เรียกว่าน่าสนใจเลยคู่นี้เพราะว่าก็ไปเสมอมาแต่ว่าไม่ใช่เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ่อที่บอกว่าเสมอแมนซิตี้มาเนี่ย ที่บอกว่าเสมอแมนซิตี้มาก็คือ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละรอบที่หนึ่งก็คือรอบที่แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาเสมอกันมาถ้ารอบนี้ถ้าใครชนะก็ชนะไปเลยแล้วถ้าสุดท้ายถ้ามันต่อเวลาก็ต่อเวลาจนกว่าจะแบบจะหาผู้ชนะได้เพราะฉะนั้นมันมันเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะไม่ใช่ขี้เหร่นะ แต่ว่าแต่ว่าความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นกลับ กลับกลายเป็นว่าแมนซิตี้มีต่อสูงมากคือโอกาสความน่าจะเป็นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวที่แมนซิตี้จะชนะไปแล้วไลป์ซิกก็มีโอกาสชนะอยู่ที่แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองมีโอกาสต่อเวลาอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ลุ้นได้ลุ้นอะบอกเลยว่า แปลกคือเมื่อก่อน ก่อนหน้านี้คู่นี้ก็เสมอมานะแต่ว่ามาตอนนี้กลับกลายว่าแมนซิตี้มีโอกาสชนะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าว ไปไม่ถูกเหมือนกันนะอ้าวไปไม่ถูกเหมือนกันนะตรงนี้นะแล้วยังไงก็พอกไม่ไม่เต็มที่โอเคก็อย่าลืมมาดูด้วยกันนะจ๊ะแมนซิตี้พบกับไลป์ซิกเวลาตีสาม ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะก็เป็นคืนวันที่สิบสี่นี่แหละคืนที่สิบสี่นี่แหละจะได้ดูกันวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า